ไม่เงียวแตกบ่
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
เกิดเหตุ
หลังเวทีหมอลำลูกสาววัย
อุ๋งอิ๋งยิงเพื่อน
17 ปี
อุ๋งอิ๋งยิงดักมันจะแงดเหนียวอุ๋งอิ๋งอย่ายิงแบบนั้น
แม่ กระหน่ำยิงแม่
มันแงดเหนียวนะ
เอาบ่ต้องบ่คนซื้อไหม
ยิงดักพี่เบียร์
เกิดเหตุสลดหลังเวทีเด็กหญิงวัย 17 ปีกระหน่ำยิงแม่
เปียกมอดยอด
เปียกที่นี่
เด็กหญิงวัย17 ปียิงดากหมู
อันเพิ่นได้ถืออาวุธละเพิ่นเก่งก็มูล่ะ
เดี๋ยวพี่ป๋อมแปมเอาพี่ป๋อมแปมจะไปซื้อสูทตำรวจมาใส่
เศร้าเศร้าเศร้าป๋อมแปม ก่อนสิซื้อสุดตำรวจมาใช้ซื้อสบู่มาอาบน้ำก่อน
วะ พีกมากแรงสุด แรงมาก
โอ้ค่ะโอ้ย
จัดการเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยน้อยเอาเลย ยิงให้ข้าศึกราบคาบไปเป็นกอง
ผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่าแล้ว
ปาด บอถือรอบยิ่งแล้วนั่นถือรอบยิ่งแล้วอุ๋งอิงอุ๋งอิงเอ้ย
หาเด็กดักคนนี้นะคะพี่น้องไม่ยั่งนะคะ
อุ๋งอิงอย่ายิงตรงนั้นมันจะแงด
แล้วพอกันไหมจ้า ไม่ได้พอ
อุ๋งอิงโดนรอบสังหาร โอ้โหกำลังใจล้นหลาม
ไม่ บ๊ายบาย
อีก2 วันอีก2 วันลูก
ผู้ใดยิงปืนสีน้ำผู้ใดยิงปืนสีน้ำเบิ้งเบิ้ง ใส่เมื่อกี้ผู้เสียไล่ดอก
อย่าเปียกมาถึงว่า
อุ้งอิงพี่แกล้งเฉยๆ
ฉลาด
ฉลาดแต่ว่า
โอเคมีอะไรว่ามาไหมเนี่ย
เขาก็ฉลาดจังเลย
เขาคือว่ายึดปืนอุ้งอิงว่าว่างัน
ถึงยิงมาอย่างเลย
เดินทางปลอดภัยเจอกันอีกวันสองวันครับ
อีก2 วันเจอกันพี่สองคนเหงาแน่ๆเลย ขอบคุณหาเด็กดักยังได้กันเหงา
ว่าเป็นยังไงจีเตรียมทำข้าวอีหลานดอก เดี๋ยวสีแคบเลยสดมาลงทุกๆ8 วินาที อย่าจิตติดตามเองล่ะบ่ต้องห่วง
อยากไปว่าให้บินแม้แต่บาทเดียว
เลยบ่ให้บินเลยชั่วโมงหนึงก็ได้ประมาณ3คลิป
แต่ว่ามีแนวบอกเอกสินั่งยิ้ม
เออจินั่งยิ้มก็จีเว้าไปตัวทีบตัวแดนดอก ตอนนี้อุ๋งอิงกินปูแล้วค่ะปูกำลังเข้าปาก อุ๋งอิงแกะกุ้งแล้วไปสินะ คือทีมผัก เอาแม่คอยให้
น้ำหาผัวไปเห็น
น้ำหาผัวไปเห็น
ให้น้ำหาผัวไปเห็นสิหรอ
เขาดีใจเดี๋ยว
ลูกทรพี พี่หมอนบ๊ายบาย
ค่อยๆครับรถด้วยจ้า ฝนตกแล้ว
ยายไฟแช่งได้
ไป ไปลูกไป
ไปแล้วไปแล้วอีหล่าพักผ่อนพี่น้องพักผ่อนในรอบปีเลยไปปีกล้วยอีหล่าเขาได้พัก อุ๋งอิ๋งเพิ่งได้พัก2 วันแบบเต็มๆ อันไลฟ์สดดูๆหน่อยนะจะเข้าไปพูดหรอก ถ้ากินขาปูเดี๋ยวจะพากให้เอง อุ๋งอิ๋งกำลังแกะขาปู
ระวังแก้วหักนะ
ระวัง บ๊ายบาย
ห้ามให้
Happy birthday ก่อน
พ่อห้ามร้องนะพ่อ
Thank you
อยากฟังคำเนี้ยหักอีหลาเด้อ
หักอีหลาเด้อ หักอีหลาปอมแปมหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ไม่ปลอมเลยพี่แองจี้ไม่ปลอมมาก เดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบาย
พี่กานต์ชัยกลับกันเด้อ
จ้าน้องจ้าเดินทาง
จ้าน้อง
บายบายเอาปิดประตู
งับประตู
ตีแมวปิดประตูตีแมว
ไปแล้วครับพี่น้องโอ้โห ไม่มงคลไม่อยู่มงคลไหนก็ไม่รู้
ข่าวสาวท่านหนึ่ง Happy birthday to
Thank you very much.
ขอให้ปังปัง
รู้สึกยังไงบ้างครับไม่ได้เลิกเงิน
รู้สึกให้ค่ะ
ตกใจเลย
ไม่ยังไม่ดีใจไม่ทันค่ะเพราะว่าคาตกใจอยู่นะคะ
ค่ะเขาไปขายอยู่
Thank you very much. Okay, see you again. Bye bye. Thank you, thank you. เย่เย่สวัสดีค่ะ Thank you, thank you. อ้ายคอยขนาดคอยเขาปั๊มแล้วยังไม่พอคอยนะคิดเอารถสาธุสาธุได้หลายก็เก่าได้อายเด้ออันงวดหน้าถึกเลขกัน ถึกหลายๆให้มันได้มาหาหน่องหานุง
ถึง30 บาท89 98
อีหลีบ่ อยากจะซื้อน้ำเพิ่นบ่ คือบ่ซื้อป่ะขนาดอายุหลาก็บ่ซื้อ บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะ เจอกัน บ๊ายบายครับพอกันไหมครับครับ
ครับเจอกันที่มือเด้อ
ลูกไรให้เดียงสาพันรยากันนะ
Happy birthday to you.
Thank you.
ขอให้มีความสุขมือไปใส่นี่
มื้อนกับสิเมียบ้านแล้วนะมื้อแรง
บ้านไหน
กับบ้านแพงเด้
โอ้ สิเมื่อบ้านพุ่น
นี่มึงเมียบ้านแล้วเมียบ้าน ไม่ได้นะ เดี๋ยวกับพี่น้องไปแล้วเวลา
อ้าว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  อ้าวสุขสันต์วันเกิดจ้า200จ้า
ไหนล่ะ
โอ้ยมือใดมือเกิด
ซอก มือนี่ล่ะ
บ่เบิกเงินมาได้ช่วงนี้เงินอยู่น้ำซออยู่
เมื่อวานดีแท้
เงินอยู่น้ำซอ
ขอบคุณครับ
มันก็ต้องมีรถเป็นธรรมดาแหละ
โอ้ยพี่น้องคาราวานความสุขกำลังคน ค้นกันครับ
มันไม่มีรถหรอกกลางคืน
รถหลัง
มันก็มี
หลังไหลแล้วขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจขอบคุณ ทุกการต้อนรับ
เอาไอติมเร็ว
ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์พี่น้องขอบคุณกำลังใจทางออนไลน์ล่ะค่ะกำลังใจในไลฟ์สดด้วยนะคะขอบคุณหมามีขอบคุณ
โก้เลี้ยง
พี่เอไต้หวันแล้วค่ะขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณสุขุสุขคน
ซื้อไอติมซอยได้อีหลาคนงามมาแล้ว
ค่อยกินไอติมเสียงค่อยก็แห้งแหบ
คนไหนเอาอีหลา ซื้อซอยแม่เลยล่ะนะ
บื้ย
เจอกันสกลนครค่ะ
คือสิพ่อกันสกลนครไปลำกาฬสินธุ์
เอาจะกลับบ้านจะกลับบ้าน
บอก
โอ้ยบ้านใกล้ๆกัน
สิไปทะเล สิไปนั่งกินไส้ก่อน
กาฬสินธุ์เล่นอยู่ไส
ไปแน่น้อยไปแน่สิมากินอ่างหมูอยู่นี่
เอาคือซื้อแล้วแม่นี่ก็ได้ ก็ที่จะ
พี่เมนเบาแหกคัก
เอาก็ซื้อให้อยู่ได้หละก็ซื้อไปตั้งหลายมายังมาซื้อเนี่ยซื้อเนี่ยอยู่
โอ้ยสะอ่อนอันท่องอยู่มือขั้นบอลเหลือนิ้วใส่กับมาใส่นิ้วใหญ่
มาเร็วแดนเซอร์เอมมี่เลี้ยงไอติม เอมมี่เลี้ยงถ่าย MV เสร็จแล้วนี่
ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย